สวัสดีครับ วันนี้เราจะมาคุยลึกๆกันเรื่องแนวคิดที่น่าสนใจมาก จากหนังสือ Mindset ของ Carol S. Dweck นะครับ นักจิตวิทยาจาก Stanford เขาใช้เวลาวิจัยตั้ง 30 ปีนะครับ เพื่อจะบอกว่าไอ้วิธีคิดหรือ mindset ของเราเนี่ย มันส่งผลต่อความสำเร็จมากๆเลย
ใช่ค่ะ เป็นงานวิจัยที่ทรงพลังมากจริง ๆ ค่ะ แก่นหลักๆ ที่Dweckค้นพบเนี่ยนะคะ คือคนเราจะมีวิธีคิดอยู่ 2 แบบใหญ่ ๆ แบบแรกเขาเรียกว่า fixed mindset อะค่ะ หรือถ้าแปลตรงๆ ก็กรอบคิดแบบตายตัว
กรอบคิดแบบตายตัว
ค่ะ คือจะเชื่อฝังหัวไปเลยว่าแบบความฉลาดความสามารถต่างๆ เนี่ย มันเป็นพรสวรรค์ ติดตัวมาแต่เกิดเปลี่ยนไม่ได้แล้ว
ฟังดูเหมือนตีกรอบให้ตัวเองเลยนะครับ แล้วพอเชื่อแบบนี้มันส่งผลยังไงต่อพฤติกรรมล่ะครับ
ผลกระทบชัดเจนเลยค่ะ คนที่มี fixed mindset เนี่ยเขาจะกลัวความล้มเหลวมากๆเลยค่ะ
กลัวเลยเหรอครับ
ใช่ค่ะ เพราะเหมือนทุกครั้งที่ทำพลาด มันไปตอกย้ำความเชื่อที่ว่า ฉันไม่เก่งพอ หรือฉันไม่มีพรสวรรค์ด้านนี้
อ๋อ เข้าใจละ
เขาก็เลยพยายามเลี่ยงความท้าทายใหม่ๆอะค่ะ ไม่อยากทำอะไรที่มันเสี่ยงจะทำให้ตัวเองดูไม่ดี
ไม่อยากเสียฟอร์มมางั้นเหรอครับ แล้วถ้าไม่ใช่แบบนี้ล่ะครับ อีกแบบที่Dweckว่าไว้คืออะไรครับ
อีกแบบนี่คือ growth mindset ค่ะ หรือกรอบคิดแบบเติบโต อันนี้จะมองตรงข้ามกับ fixed mindset เลย คือเชื่อว่าความสามารถพื้นฐานต่างๆ ของคนเราเนี่ย มันพัฒนาได้นะ ผ่านความพยายามการเรียนรู้การฝึกฝน ไม่ใช่ว่าถูกกำหนดมาตายตัว
โห อันนี้น่าสนใจมากเลยครับ แสดงว่ามุมมองต่ออุปสรรคหรือความผิดพลาดก็ต้องต่างกันไปด้วยสิครับ
ใช่เลยค่ะ คนที่มี growth mindset จะมองว่าความท้าทายหรือแม้แต่ความล้มเหลวเนี่ย มันคือโอกาส
โอกาส
ค่ะ โอกาสที่จะได้เรียนรู้ได้พัฒนาตัวเอง ไม่ได้มองว่ามันเป็นตัวตัดสินคุณค่าหรือตัดสินว่าเราเก่งหรือไม่เก่งDweck มีการทดลองเรื่องคำชมในเด็กที่แบบชัดเจนมากๆเลยค่ะเรื่องนี้
จริงเหรอครับ เล่าให้ฟังหน่อยได้ไหมครับ แค่คำชมเนี่ยนะ มันส่งผลต่างกันขนาดนั้นเลย
ต่างกันแบบเห็นได้ชัดเลยอะค่ะ เขาทดลองกับเด็กสองกลุ่มนะคะ ให้ทำโจทย์ กลุ่มแรกพอทำได้ก็ชมไปว่า โหเก่งจังเลย คือไปเน้นที่ความสามารถติดตัว
ครับ
ส่วนอีกกลุ่มชมว่าพยายามได้ดีมากเลย คือเน้นที่กระบวนการความพยายาม
อือฮึ
ปรากฏว่าพอให้ทำโจทย์ที่ยากขึ้นนะคะ เด็กกลุ่มที่ถูกชมว่าเก่งจังกลับเลือกที่จะไม่ทำหรือเลี่ยงไปทำโจทย์ง่าย ๆ แทน
อ้าวทำไมล่ะครับ
เพราะเขากลัวว่าจะไม่เก่งสมคำชมไงคะ กลัวว่าถ้าทำพลาด มันจะเท่ากับว่าจริง ๆ แล้วฉันไม่ได้เก่ง
โห คิดงั้นไปเลย
ใช่ค่ะ แต่เด็กกลุ่มที่ถูกชมว่าพยายามดีมาก กลับกล้าที่จะลองทำโจทย์ยากๆค่ะ
อ๋อ
เพราะเขามองว่าความพยายามคือสิ่งสำคัญ ไม่ใช่แค่ผลลัพธ์ว่าจะทำได้หรือไม่ได้ ถ้าพลาดก็คือได้เรียนรู้
โอ้โห แค่เปลี่ยนวิธีชม เปลี่ยนมุมมองนิดเดียว พฤติกรรมเปลี่ยนไปเลยนะครับเนี่ย มันทำให้เห็นพลังของ growth mindset ชัดเจนจริง ๆ แล้วในโลกธุรกิจล่ะครับ มีใครเอาแนวคิดนี้ไปใช้บ้างไหมครับ
ตัวอย่างที่ดังมาก ๆ เลยก็คือสัตยานาเดล่าที่เป็น CEO ของ Microsoft อะค่ะ
ครับ ได้ยินชื่ออยู่
เขาเข้ามาเปลี่ยนวัฒนธรรมองค์กรครั้งใหญ่เลย จากเดิมที่อาจจะเน้นเป็นความเป็น know it all คือต้องรู้ทุกอย่าง แสดงความเก่ง ให้กลายเป็น learn it all คือพร้อมที่จะเรียนรู้สิ่งใหม่ ๆ ตลอดเวลา เน้นการทดลอง เรียนรู้จากความผิดพลาดเล็ก ๆ น้อย
อืม เปลี่ยนจากรู้หมดมาเป็นเรียนรู้หมด
ๆ ใช่ค่ะ ซึ่งมันก็ปลดล็อกนวัตกรรมอะไรใหม่ ๆ ใน Microsoft เยอะมากเลยค่ะ
ไม่แปลกใจเลยครับ ที่ขนาดบิลเกตยังแนะนำหนังสือเล่มนี้เลย แสดงว่ามันต้องมี Impact จริง ๆ แล้วมีงานวิจัยอื่น ๆ อีกไหมครับ ที่มายืนยันแนวคิดนี้
มีเยอะมากเลยค่ะ อย่างงานวิจัยของ Dweck กับ Blackwell เองในปี 2007 ก็พบว่าการฝึก Growth Mindset ให้กับนักเรียนเนี่ยช่วยเพิ่มคะแนนคณิตศาสตร์ได้จริง
โหกับเลขเลยเหรอครับ
ๆ ใช่ค่ะ หรืออย่างงานวิจัยใหญ่ ๆ ของเยเกอร์ในปี 2019 ก็ชี้ว่าความเชื่อที่ว่าความสามารถพัฒนาได้เนี่ยมันสัมพันธ์กับผลการเรียนที่ดีขึ้นอย่างมีนัยสำคัญ ในองค์กรก็เหมือนกันค่ะ มีบทความใน Harvard Business Review ปี 2014 บอกว่าวัฒนธรรมองค์กรที่ยอมรับความผิดพลาด เปิดให้เรียนรู้เนี่ย มันช่วยสร้างนวัตกรรมได้ดีกว่าจริง ๆ
ฟังดูมีประโยชน์มาก ๆ เลยครับ แล้วถ้าสมมติว่าเราอยากจะสร้าง growth mindset ให้ตัวเอง หรืออาจจะคนรอบข้างบ้างอ่ะ ควรจะเริ่มยังไงดีครับ
เริ่มง่ายๆที่การฟังเสียงในหัวของเราก่อนเลยค่ะ สังเกตว่าเวลาเจอปัญหาหรือเรื่องยากๆ เรามักจะบอกตัวเองว่ายังไง ถ้าเราชอบบอกว่า โอ๊ยทำไม่ได้หรอก ฉันไม่เก่งเรื่องนี้ ลองเปลี่ยนนิดเดียวค่ะ เติมคำว่ายังเข้าไป เป็นฉันยังทำไม่ได้ หรือฉันยังไม่เก่งเรื่องนี้
อ๋อ แค่คำว่ายังคำเดียวเนี่ยนะครับ
ใช่ค่ะคำว่ายังมันเหมือนเปิดประตูเอาไว้ว่าตอนนี้อาจจะยัง แต่ไม่ได้หมายความว่าจะเป็นไปได้ตลอดไป มันมีโอกาสพัฒนาได้
เข้าใจเลยครับ คือเปลี่ยนมุมมองต่อความล้มเหลวหรือความยากลำบากด้วยสินะครับ แทนที่จะกลัวก็มองว่ามันคือแบบฝึกหัด เหมือนที่ Dweck บอกว่า becoming is better than being การที่เรากำลังพัฒนากำลังเรียนรู้ มันดีกว่าการที่เราคิดว่าเราเป็นอะไรตายตัวแล้ว
ถูกต้องเลยค่ะ รวมถึงวิธีที่เราชมคนอื่นด้วยนะคะ พยายามเน้นที่ความพยายาม กระบวนการหรือกลยุทธ์ที่เขาใช้ มากกว่าจะชมแค่เก่งจัง ฉลาดจัง เพราะคำชมแบบนั้นบางทีมันไปตอกย้ำ fixed mindset โดยไม่รู้ตัว มันสอดคล้องกับที่ Dweck บอกว่า effort is what ignites that ability and turns it into accomplishment. ความพยายามต่างหากคือสิ่งที่จุดประกายความสามารถ แล้วเปลี่ยนมันเป็นความสำเร็จได้จริง ๆ
ถ้ามองในมุมองค์กรก็คงหมายถึงการสร้างพื้นที่ปลอดภัย ให้คนกล้าลองผิดลองถูกในเรื่องที่ไม่เสียหายร้ายแรงเกินไป เพื่อให้เกิดการเรียนรู้จริง ๆ ใช่ไหมครับ
ใช่เลยค่ะ ต้องสร้างบรรยากาศแบบนั้น เพราะหัวใจสำคัญของ growth mindset อย่างที่ Dweck สรุปไว้ก็คือ the passion for stretching yourself and sticking to it even when it's not going well คือความหลงใหลความอยากที่จะพัฒนาตัวเองให้เก่งขึ้นไปอีก แล้วก็มุ่งมั่นทำต่อไป แม้ว่าบางทีมันจะยากหรือยังไม่เห็นผลก็ตาม
สรุปแล้ว mindset นี้มันเป็นเหมือนรากฐานสำคัญของหลาย ๆ เรื่องในชีวิตเลยนะครับ ทั้งการเรียนรู้ การทำงาน ความสัมพันธ์ หรือแม้แต่ความสุข
จริงค่ะ และข่าวดีที่สุดเลยก็คือ mindset เนี่ยมันไม่ใช่สิ่งที่ติดตัวมาแบบถาวรนะคะ เราทุกคนสามารถฝึกฝน เปลี่ยนแปลงแล้วก็พัฒนา growth mindset ให้กับตัวเองได้ตลอดเวลาค่ะ
เป็นข่าวดีจริง ๆ ครับ ก่อนจะจากกันวันนี้ก็อยากจะฝากคำถามให้ลองกลับไปคิดกับตัวเองดูนะครับว่า ตอนนี้เนี่ยมีเรื่องไหนบ้างในชีวิตที่เรากำลังใช้ growth mindset รับมือกับมันอยู่แล้ว
และมีเรื่องไหนที่เราอาจจะยังเผลอติดอยู่ในกรอบคิดแบบ fixed mindset โดยไม่รู้ตัวบ้างหรือเปล่า การตระหนักรู้ตัวเองเนี่ยแหละค่ะ คือจุดเริ่มต้นสำคัญของการเปลี่ยนแปลง
ครับผม ลองนำไปทบทวนกันดูนะ